คุณเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหม คุณมีอาชีพอิสระหรือเปล่า ไม่มีสลิปเงินเดือน รับงานเป็น job job รายได้ก็ไม่คงที่ และกำลังคิดว่าแบบนี้กู้ไม่ได้แน่ๆ วันนี้เดี๋ยวพาไปรู้จักนะสามสินเชื่อที่คนไม่มีสลิปเงินเดือนเนี่ยสมัครได้จริง วงเงินเนี่ยมีให้เลยนะ ตั้งแต่หลักหมื่นถึงแบบใช้ของมีค่าเนี่ยเป็นหลักประกันก็ได้ และทุกตัวเนี่ยสมัครง่ายกว่าที่คิด นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ต้องยอมรับเลยนะว่า อาชีพฟรีแลนซ์อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ไรเดอร์วินมอเตอร์ไซค์หรืออาชีพรับจ้าง เป็นอาชีพที่มีรายได้จริงนะ แต่ว่าไม่มีเอกสารยืนยันเท่านั้นเอง พอจะไปกู้เงินทีเนี่ย ธนาคารก็ขอสลิปเงินเดือน เราก็จบตั้งแต่ประตูแรก วันนี้ก็เลยคัดมาให้ สาม ตัวเด็ดๆนะ ที่เขาเนี่ยออกแบบมาสำหรับคนไม่มีสลิปรายได้โดยเฉพาะ และที่สำคัญอนุมัติไวใช้เอกสารน้อยมาก เหมาะกับคนที่ต้องการเงินไว้หมุนนะ หรือเริ่มต้นกิจการเล็กๆจริงๆ จะมีตัวไหนกันบ้าง เดี๋ยวรีวิวทีละสินเชื่ออย่างละเอียดเลย เริ่มกันที่ PayPlus First Choice นะ จุดเด่นใหญ่คือไม่มีสลิปเงินเดือนก็สมัครได้ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะสำหรับอาชีพอิสระสำหรับฟรีแลนซ์ โดยผู้ให้บริการเนี่ยก็คือ First Choice วงเงินสูงสุดประมาณ สองหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับการประเมินรายได้ของแต่ละคนนะ เขาก็รองรับอาชีพหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์พ่อค้าออนไลน์ เปิดร้านเองไม่จดทะเบียน คนทำงานรายวัน คนที่มีรายได้ไม่คงที่ เงื่อนไขหลักๆก็เพียงอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีรายได้เข้าอย่างต่อเนื่องนะ จะโอนเข้าบัญชีหรือว่าโอนพร้อมเพย์ก็ได้ แล้วก็สมัครผ่านออนไลน์ได้เลย ซึ่งตัวนี้ก็ใช้เอกสารน้อยสุดๆนะ อนุมัติก็ไวด้วยนะ เหมาะกับคนที่ไม่มีเอกสารเงินเดือนเลย ต่อมาก็เป็นสินเชื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อยธนาคารออมสินนะ เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าไรเดอร์ แกร็บแพนด้า วินมอเตอร์ไซค์วินรถรับจ้าง หรือคนที่เปิดร้านเล็กๆแบบไม่ได้จดทะเบียน ซึ่งผู้ให้บริการก็อย่างที่บอกเป็นธนาคารออมสินนี่เอง เน้นช่วยคนไม่มีสลิปเงินเดือน รายได้นี่ไม่ต้องคงที่นะ แค่มีรายรับจริงต่อเนื่อง ดอกเบี้ยยังไงก็ถูกกว่าสินเชื่อนอกระบบ แถมสมัครได้ที่สาขาทั่วประเทศ ใช้เพียงบัตรประชาชนและก็หลักฐานรายได้อื่นๆนะ อย่างเช่นรายการเดินบัญชี สลิปโอนเงินจากลูกค้า หรือจะเป็นแชทออเดอร์ก็ได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อของรัฐนะ ฉะนั้นการประเมินเนี่ยค่อนข้างเป็นธรรม แล้วก็ออกแบบมาเนี่ยเพื่อคนทำอาชีพอิสระจริงๆ วงเงินต่อรายเหมาะมากนะสำหรับคนที่ต้องหมุนทุน และสุดท้ายสินเชื่ออาชีพอิสระศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ ผู้ให้บริการก็คือศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจนี่แหละ โดยจุดเด่นเนี่ยไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องมีคนค้ำได้วงเงินสูงกว่าสินเชื่อแบบไม่มีหลักประกันนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้ทรัพย์สินเป็นหลักประกัน อย่างเช่นรถหรือว่าที่ดิน คนไม่มีเอกสารรายได้ แต่ว่าคุณมีทรัพย์สินนะ อย่างรถอย่างที่ดินเนี่ย คุณก็สามารถมาขอสินเชื่อตัวนี้ได้ วงเงินยังไงก็สูงกว่านะ ผ่อนได้ยาวด้วยนะ อนุมัติก็เร็ว ทั้งสามสินเชื่อไม่ใช้สลิปเงินเดือนเลย แม้ว่าคุณจะมีรายได้ไม่คงที่เนี่ย คุณก็ควรจะทำรายการเดินบัญชีให้มีความสม่ำเสมอนะ เพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาจะดูเงินเข้าเงินออก และจะบอกว่ารายการโอนจากลูกค้าทุกช่องทางของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นแชทออเดอร์ สลิปโอน ประวัติขายอะไรต่างๆเนี่ยมันช่วยคุณได้หมดเลย อย่าลืมนะ อย่าให้มีเงินค้างในบัญชีเนี่ยน้อยเกินไป เพราะถ้าบัญชีแห้งเกินนะ ระบบเนี่ยจะประเมินว่าเสี่ยงทันที และที่พีคเนี่ยถ้าคุณมีรถมีทรัพย์สิน อันนี้ใช้คำได้เลยนะ รับรองเลยว่าวงเงินเนี่ยพุ่งขึ้นทันที
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ